ทำเอาแฟนๆน้ำตาคลอไปตามๆกันเลยนะครับกับรายการร้องข้ามกำแพงนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีนางเอกสาวนะครับฐิสาเนี่ยมาร่วมร้องเพลงหลังกำแพงนะครับเพื่อมาเซอร์ไพรส์อดีตคนรักอย่างกันนภัทรนะครับที่เลิกลากันไปนาน10 ปีแล้วล่าสุดนะครับสาวฐิสาเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจว่าด้านกระแส รีเทิร์น เนี่ยจริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่นานมากเหมือนรายการที่ค่อนข้างใหม่แต่คิดว่าเด็กๆเนี่ยคงไม่มีใครรู้เพราะไม่มีใครจำได้หรือเปล่า feedback ก็เห็นบ้างนะก็น่ารักดีจริงๆเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนและแฟนคลับทุกคนนะคะที่ชอบรายการนี้และชอบ EP นี้ของเราจริงๆเนี่ยมันไม่ได้คุยกันมานานแล้วตอนนี้ก็กลับมา follow IG กันแล้วคือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคย follow IG กันเลยไม่เคยคุยกันด้วยเพิ่งได้เจอกันก็ในรายการนี้แหละคือทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันถามว่าแรงเชียร์เนี่ยมีผลหรือเปล่าอยากจะบอกทุกคนว่าใจเย็นๆก่อนเอาจริงๆเนี่ยรายการเพิ่งออกไปก็ยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันตอนนี้เนี่ยเราโตกันทั้งคู่แล้วอะไรที่ผ่านไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเรื่องที่ค้างคาใจสำหรับตัวเราเองเนี่ยอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วไม่ได้ติดใจอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยยินดีร่วมงานกันเอาละครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะหลังจากเลิกมาแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดตามกันไม่ได้คุยกันไม่ได้ follow IG กันแต่พอมารายการนี้เนี่ยก็ได้เกิดการ follow IG เกิดขึ้นได้พูดคุยกันขึ้นในฐานะมิตรภาพที่เป็นเพื่อนกันก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับกับคู่นี้นะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยกับเจนนี่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในมุมนะครับในเรื่องของการอยู่ก่อนแต่งว่าเพราะการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องการันตีนะว่าคู่รักนั้นเนี่ยจะรักกันตลอดไปบางทีเนี่ยลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนรู้จักนิสัยกันก่อนซึมซับข้อเสียของกันและกันก่อนลองทะเลาะกันก่อนตบตีไหมขี้ค้านไหมเล่นยาไหมพึ่งพาได้ไหมรู้จักกันให้ลึกซึ้งนะครับเพื่อความแน่ใจว่าคนนี้เนี่ยที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในอนาคตรู้จักกันให้ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่เสียเงินในการจัดงานเลิกกันเนี่ยคนอื่นก็เอาไปพูดและเจนนี่เนี่ยก็ยังได้บอกอีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้เนี่ยต้องเกิดจากความพร้อมพร้อมในที่นี้ก็คืองานเงินอายุวุฒิภาวะถึงจะเลือกใช้ชีวิตแบบอยู่ก่อนแต่งได้ในกรณีที่ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้อยู่ก่อนแต่งและก็ยังไม่แนะนำให้แต่งงานกันเพราะผลสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ปัจจัยสิ่งที่ทำให้คนเลิกกันเนี่ยที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องเงินและเจนนี่ก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองอีกว่าพูดถึงประเด็นลิลลี่ที่เป็นข่าวในตอนนี้เอาจริงๆนะในเรื่องนี้สำหรับแอดเองนะส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ก่อนแต่งกันทั้งนั้นเลยให้รู้จักกันก่อนว่า คนนี้มีข้อดียังไงข้อเสียยังไงจะยอมรับกันได้ไหม ไม่ใช่ว่าแต่งงานไปแล้วเนี่ยเอ้าเพิ่งมารู้ข้อเสียจริงๆเขาเป็นคนแบบนี้สุดท้ายนะครับชีวิตก็พังต้องมาเซ็นใบหย่ากันอีกบางคนเนี่ยมีครอบครัวมีลูกแล้วก็ต้องมาเซ็นใบหย่ากันก็ต้องมาตีกันว่าลูกจะไปอยู่กับฉันนะลูกจะไปอยู่บ้านเธอมันก็กลายเป็นปัญหาครับแต่ทั้งสองสิ่งนะครับไม่ว่าจะต้องแต่งงานหรืออยู่ก่อนแต่งเนี่ยผมว่านะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับมันแล้วแต่คนแล้วแต่ความพร้อมของคนนะยุคนี้ไม่เหมือนยุคสมัยก่อนยังไงทางแอดเองก็เห็นด้วยกับเจนนี่นะอยู่ก่อนแต่งได้ แล้วทุกคนนะคิดว่ายังไงในยุคนี้เนี่ยต้องอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งงานเลยอย่างไหนดีกว่ากันคอมเมนต์ตอบกันได้นะ